สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ เราจะมาทำวิชา เอช จี ศูนย์สามสอง นะครับ
ในหัวข้อเรื่องมารยาทการใช้ลิฟต์นะครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ
เอ้ยเมื่อคืนแมนยูชนะเหรอวะ
แพ้เหี้ย
ฮะแพ้เหรอกาก
โอ้โหจบ
มารยาทที่ดีในการใช้ลิฟต์นั้นนะครับ เราไม่ควรคุยกันภายในลิฟต์นะครับ หรือว่าส่งเสียงดังภายในลิฟต์ อันก่อให้เกิดการรบกวนผู้อื่นนะครับ ที่โดยสารลิฟต์เดียวกับเรานะครับ กรณีเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับ เช่นปวดท้องอยากจะผายลมนะครับ ก็ให้ออกจากลิฟต์ก่อนนะครับ เราไม่ควรที่จะอั้นจนกระทั่งผายลมภายในลิฟต์นะครับ อาจทำให้ส่งกลิ่นเหม็นภายในลิฟต์ได้ หากเราทานอาหารไม่หมดหรืออยากเอาอาหารนั้นขึ้นไปทานด้านบนนะครับ ก็ไม่ควรที่จะรับประทานอาหารภายในลิฟต์ครับผม เมื่อเราขึ้นลิฟต์ไปแล้วนะครับ ก็ไม่ควรเปิดปิดไฟเล่นกันภายในลิฟต์อันก่อให้เกิดอันตรายแก่ตัวเราเองได้นะครับ
อ้าวเฮ้ยพวกมึงเรียนชั้นไหนวะเพื่อน
กดแม่งทุกชั้นเลยเนี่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 ย
ไม่รู้อ่ะ ทำไงดีคราวนี้
เงียบเลย
โดยผิดชั้น แย่สิงานนี้
และก่อนขึ้นลิฟต์ทุกครั้งนะครับ เราก็ควรดูให้ดีก่อนขึ้นลิฟต์นะครับ ว่าเรานั้นขึ้นไปแล้วจะลงชั้นไหนนะครับ ไม่ได้กดทุกชั้นนะครับ อันก่อให้เกิดการเสียเวลานะครับของคนอื่นได้
จังวะเร็วดิ ยังอีกยังอีกดูเปิดสิเปิด ทำไมไม่เปิดล่ะลูก ให้ไวให้ไว เรียนไม่ทันแล้วเนี่ย
โอ๊ยแกไปกันเถอะฉันอยากไปชั้นหกอ่ะ
โอ๊ยอัดแม่งเลย
ชั้นห้าเลยค่ะ ชั้นห้าค่ะ โอ๊ยฉันไม่อยากเรียนเลยอ่ะ เออไม่อยากเรียนอ่ะ
มารยาทที่ดีอีกข้อหนึ่งนะครับ เมื่อไปถึงหน้าลิฟต์แล้ว เราก็ควรต่อแถวจากคนด้านหน้านะครับ ไม่ควรแซงคิวกันนะครับ และหลบทางให้คนที่อยู่ด้านในลิฟต์นั้นได้มีโอกาสได้ออกมาก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับ